สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็พบกับพี่หนุ่มแหม่มและรายการ Deep Talk by Deep Love นะคะ ก็วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับคุณเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนูแหม
สวัสดี่ค่ะคุณเจี๊ยบ
ม
เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าวันนี้นะคะ Deep Love เนี่ยนอกจากจะเป็นร้านชุดเจ้าสาวที่เป็น one stop service นะคะ แต่ได้ข่าวมาคุณเจี๊ยบ
ครับ
ว่าคุณเจี๊ยบกำลังจะทำโปรเจกต์วิบวับ วิบวับอะไรเอ่ยคุณเจี๊ยบวันนี้นะคะ ดูสิวิบวับมากเลยคุณเจี๊ยบทำอะไร
วิบวับมากตะการตาอ๋อโปรเจกต์ใช่ไหมคะ
ใช่โปรเจกต์อะไรเอ่ย
โปรเจกต์ที่เราจะมาเล่ากันก็คือว่าเนี่ยค่ะที่เห็นอยู่ข้างหน้านะคะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนะคะ เราจะทำเป็นตอกย้ำคำว่า one stop service นะคะโดยที่เราจะมี
One Stop Service อืม
service ของการให้คู่บ่าวสาวนะคะ สามารถได้ใช้บริการในการเช่าเครื่องเพชรแท้
คือเป็นโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าเป็น Deep Love Diamond
ใช่ค่ะ ถูกต้องพี่หนูแม่
โอ้ โหพอพูดคำว่าเพชรแล้วเนี่ย เพชรแท้เพชรเอ่ย
เทียมเพชรเทียมเราใช้คำว่าเพชรเทียม
เทียมเออเออจะใช้จะใช้คำว่าปลอมก็ดูแปลกนะคะ
จะใช้จะใช้คำว่าปลอมก็เดี๋ยวว่าน่าจะเหี่ยวลงต้องรีบไปฉีดโบนะคะ
ถูกถูก
โอเคค่ะเราก็คือเพชรแท้กับเพชรเทียมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงคิดที่จะทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเริ่มสังเกต
เออทำไมถึงทำโปรเจกต์เพชรแท้
เริ่มสังเกตเพราะว่าเวลาที่ของเราเนี่ยเป็น
เออเออ
one stop service ใช่ไหมคะ
อืม อืม
พี่เจี๊ยบก็จะสามารถที่จะมีโอกาสได้เห็นภาพวิดีโอของลูกค้านะคะ
อ๋อ
ภาพนิ่งเนี่ยยังไม่เห็นความแตกต่างมาก
อ่า
แต่ภาพวิดีโอของลูกค้าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเวลาที่ถ่ายออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นวิดีโอหรือเป็นภาพเคลื่อนไหวอะค่ะมันจะมองได้ชัดเลยว่าเป็นเพชรแท้หรือเพชรจริงนะคะ
อ่า อืม อืม อืม
ความวิบวับมันต่างกันเลย เราจะเห็นเลยว่าเส้นไหนเพชรแท้เพชรเทียมเจ๊ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆมันเป็นวันแต่งงานของลูกค้าครั้งหนึ่งแล้วอะค่ะพี่หนูแหม่มเจ๊ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยขอให้
อืมอืมอืม อืมอืม เนาะ
perfect ไปเลยดีกว่า
ที่สุดแล้วก็
ที่สุดไปเลยครบทุกอย่างชุดสวยด้วยแล้วก็ได้ใส่เพชรที่เป็นเพชรแท้เวลาถ่ายภาพออกมามันก็วิบวับอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
คือคือ เนาะการเป็นเจ้าสาว เพชรแท้ เออสวยนะ ทีเนี้ยพอพูดมาถึงขนาดเนี้ยคุณเจี๊ยบถามจริงๆเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าจะเป็นโปรเจกต์แบบเหมือนกับขาย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะทำเป็นโปรเจกต์อะไรเอ่ยเป็นโปรเจกต์เพชรเนี่ย
โปรเจกต์เพชรนี้ก็คืออย่างที่บอกตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ
คือให้เช่า
บริการให้เช่านะคะ
ให้เช่าอืม
ให้เช่าค่ะ
เลิศมาก
ค่ะ
ทีนี้ก็ตื่นเต้นละ
ตื่นเต้นแล้ว
อยากรู้ว่าแพ็กเกจเนี้ยพี่แหม่มอะเป็นหนึ่งคนที่อยากใส่เพชรนะ
ค่ะ
แตะต้องได้ไหมสัมผัสมันได้ไหมถึงไหม
โอเคโอเค โอเค ปกติแล้วนะคะ
อืม
คอนเซปต์ของ Deep Love ก็คืออะไรคะ สโลแกนของเราก็คือว่าเป็นความ Luxury แต่สามารถเอื้อมถึงได้ เราจะสามารถเอื้อมถึงได้ไหม
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างนะคะ
ตัวอย่างสักหนึ่งเซตสิคุณเจี๊ยบ
อ่ะยกตัวอย่างสักหนึ่งเซต อย่างสมมุติว่า ว้าว
ว้าย
นะคะ เพชรก็มีการกระโดดได้นะคะ เพราะว่าเพชรเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ
ยังยังยัง ยังมีชีวิตอยู่
เพราะว่าอันนี้หมายความว่ามันคือเพชรแท้นะคะ
อืม
ก็อย่างยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเซตนี้นะคะ
เป็นเซตประมาณอย่างนั้น
เป็นเซตประมาณนี้นะคะ สังเกตว่าตรงกลางเนี่ยค่ะ
อืม
ก็จะอยู่ประมาณ เอ่อ เป็นเพชรที่มัน มัน มัน มันวางเป็นเพชรตรงกลาง แล้วก็มีเพชรเม็ดเล็กๆเรียงกันอย่างเงี้ยนะคะ เป็นดีไซน์นะคะ
โอ้สวยอ่ะ
เวลามองแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นเพชรเดี่ยวนะคะถ้าเกิดเป็นเซตนี้ก็จะเช่าอยู่ประมาณอยู่ที่พี่แหม่ม
น่ารัก อืม กี่กี่เท่าไหร่คุณเจี๊ยบ
พี่แหม่มพูดตรงๆเลยนะ กับสำหรับลูกค้า Deep Love จะให้อยู่ที่นะคะ หมื่นสองพัน บาทเป็นต้นไป
หมื่นสอง
อ่ะก็เท่ากับว่า สองชิ้นแยกกันตกชิ้นละหลักพัน
ตายละ
พี่แหม่มเอื้อมถึงไหมคะ ถ้าเกิดเอื้อมไม่ถึงจะว่าพี่แหม่มก็น่าจะสูงประมาณร้อยยี่สิบ
เออ ไม่ อืมไปดีกว่า <laughs> ทีนี้อย่างที่ถามเลยเมื่อกี้ทั้งทั้งจะเป็นทั้งสร้อยทั้งต่างหูแหวนทำไหม
ค่ะ แหวนทำไหมทำทำหมดเลย
แหวนทำไหม
ทำหมดเลยค่ะพี่แหม่ม
เพราะว่าแหวนเนี่ยสำคัญสำหรับวันหมั้นวันแต่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าแหวนทำเนี่ยเอาจริงๆนะคะ คือเราสามารถที่จะเลือกเพชรเกรดนะคะ เรียกว่าตั้งแต่ คุณคุณคุณเจี๊ยบก็จะมีหลักในการเลือกแหวนให้กับลูกค้าด้วย
คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเป็นแหวนเพชรเนี่ยจะมาในคอนเซปต์ของจริงๆคอนเซปต์ที่โดดเด่นที่สุดที่เราอยากจะมาเปิดตัวนี้คือการบริการให้การเช่าเพชร
อืม อืม การบริการเรื่องเครื่องเช่า
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างฟังคำถามที่พี่แหม่มถามมาพี่แหม่มคิดว่าจะถามเจี๊ยบว่าเจี๊ยบเนี่ยรับทำแหวนมั่นหรือเปล่า
อืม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  ทำแหวนมั่นเปล่าใช่
รับค่ะ แต่ว่าปัจจุบันก็รับมานานแล้ว เพราะว่าเป็นลูกค้าที่สนิทสนิทกันมากกว่าเพราะว่าอย่างแหวนมั่นของเราเนี่ยก็จะมีอยู่สอง
อืมอืม
cer ก็คือ cer จี ไอ เอ นะคะ คือจะเป็น cer จี ไอ เอ ของสถาบัน จี ไอ เอ
อืม
cer เอช ไอ ดีเอช
อ่ะ
อาร์ ดี อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะเป็นสองสถาบันที่ที่เขาเรียกว่าคนเนี่ย
มีสองเซอร์
เอิ่ม ยอมรับทั่วโลกเป็น
ยอมรับ
worldwide
เป็น worldwide เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เนาะ
ดีมากเลยคือคือคุณเจี๊ยบก็จะมีความรู้เพราะว่าคุณเจี๊ยบเองอ่ะเมื่อกี้ก่อนที่จะมาเข้ารายการนะคะ
ค่ะ
ได้สอบถามคุณเจี๊ยบไปแล้วว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยมีความรู้ในเรื่องเพชรขนาดไหน คุณเจี๊ยบบอกว่าซื้อเพชรตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ค่ะความ
ตั้งแต่เริ่มทำงานต้องพูดอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มทำงานตั้งแต่
ความรู้ในการซื้อเพชรนะคะ คุณจะต้องโดนหลอกก่อนค่ะ
อืม
เพราะว่าเจี๊ยบเนี่ยซื้อเพชรตั้งแต่ตั้งแต่อายุน่าจะยี่สิบ
<laughs> ต้องโดนก่อน
คือเก็บเงินค่าขนมซื้อเลยค่ะพี่แหม่ม เพชรหนึ่งกะรัตเม็ดแรกของเจี๊ยบคือตอนอายุยี่สิบสาม
อ
แล้วก็จะต้องโดนืหลอกก่อน
ม
เจี๊ยบโดนหลอกเยอะมากพี่ เออ แล้วก็แต่เจี๊ยบจะบอกว่าเพชรเนี่ยมันมีคุณค่าคือมันมัน
อืม
มันเป็นแสงที่แบบมันทรงพลังเวลาเราใส่แล้วเราจะดูมีอำนาจ อย่างเจ้าสาวใส่เนี่ยในวันงานเขาก็จะดูผิวเขาเนี่ยจะทำให้ผิวเขาสวยขึ้นพี่แหม่มขาเออ
อื ม อืมอืมเพราะว่าเจ้าสาวต้องสวยที่สุด
ใช่ค่ะใช่
คู่ควรที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็ไหนๆนะคะ วันนี้คุณเจี๊ยบมาแล้ว
อืม
ก็เราเองก็เป็นร้านชุดเจ้าสาวเนาะ
ค่ะ
คุณเจี๊ยบมีเทคนิคอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมบ้างวันนี้
โอเค วันนี้นะคะเจ๊ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากก็คือว่าจะมาแนะนำนะคะว่าเลือกเครื่องเพชรยังไงให้เข้ากับชุดเจ้าสาวนะคะเอ่อ
เอ้ย เดี๋ยวเราเตรียมนางแบบมาคุณเจี๊ยบ
โอเคค่ะ งั้นเราเชิญนางแบบมาเลยเออค่ะ
เชิญนางแบบเลยนะคะก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวเชิญนางแบบเลยค่ะ
เป็นเกาะอกรูปหัวใจนะคะ ถ้าเกิดเป็นเกาะอกรูปหัวใจเนี่ย พี่แหม่มคะ ควรจะใส่ห้อยๆหน่อย
พี่แหม่มว่านะ ไม่รู้นะคุณเจี๊ยบ
อืม
อันนี้คือเท่าที่มอง
เดี๋ยวจะ
เท่าที่มอง
เท่าที่มองใช่ไหมคะพี่แหม่ม
น่าจะเป็นเซตนี้ไหม หรือว่า
ก็ได้ค่ะ เซตนี้ก็ได้ เซตนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดดูจากลักษณะของหน้าอก แล้วก็ช่วงบนของเจ้าสาวแล้วเอาเป็นเซตนี้ดีกว่า
ลองได้ไหมลองได้ไหมอ่ะโอเค
ขอเป็นเซตนี้เพราะว่า
โอเค คุณเจี๊ยบลอง
มีลักษณะของความบ่าใหญ่อยู่ในตัวเล็กๆ
อ๋อ
เล่นกล้ามหรือเปล่าคะ อ๋อ โอเคค่ะ <laughs> รายการเราต้องมีขำบ้าง
เจ้าสาวคะ
ไม่งั้นอ่ะมันไม่สนุกค่ะ
งงอะ
มันต้องมีขำบ้าง พี่ไม่ได้ว่าหนูนะคะ ค่ะ แต่หนูไม่ได้เล่นกล้ามเนาะโอเคค่ะ
ไม่ได้เล่นกล้ามค่ะ คุณเจี๊ยบ
ค่ะคุณเจี๊ยบก็คุณเจี๊ยบเป็นบอสแบบนี้ค่ะคุณพี่แหม่มไม่งั้นนะเราจะทำงานศิลปะได้ยังไงล่ะคะคุณพี่แหม่มอ่าโอเคนะคะสังเกตว่าตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเพชรเม็ดใหญ่นะคะใส่ให้มันดูแบบว่ามีความ
นี่ถ้า อืม น้องเจี๊ยบนี่ค่ะคุณเจี๊ยบขอกลับเป็นต่าง
อ่า ต่างหูก็น่าจะเป็นโอเคห้อยๆคู่นี้จะสวย
อ่ะ นางแบบใส่เองด้วยค่ะ
นี่นะคะ อันนั้นแบบใส่เองดีกว่าค่ะพี่จะกลัวเจ็บนะคะเพราะดูหนูต่อยพี่โอเค
นี่นางแบบเราชื่อน้องออยนะคะคุณออยค่ะ
น้องออยค่ะน้องออยเป็น เอ อี อยู่หน้าร้านนะคะคอยดูแลลูกค้าเนี่ยค่ะใครอยากจะเช่าเพชรที่เป็นเพชรแท้นะคะบริการตรงนี้ก็บอกน้องออยได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นภาพจริงๆนะคะพี่ไม่รู้ว่ากล้องที่ถ่ายออกไปเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเป็นภาพจริงๆเนี่ยนะคะน้องเขาก็จะดูมีออร่าขึ้นมาทันทีเลยหันข้างนิดนึงค่ะ
เป็นเออีน่ารักมากๆ
หันข้างนิดนึงครับผมข้างไหนก็ได้ลูกเพราะว่าหนูหน้าเท่ากันนะคะ หันข้างนิดนึงค่ะเออนะคะอุ้ยตายแล้วยืนกับน้องเขาแล้วสีผิวแตกต่างกันมากเลยค่ะพี่แหม่มค่ะ
โอ้ยตายค่ะตายเลยค่ะ <laughs>
หนูเป็นมัดหมี่ทันทีเลย
มัดหมี่
อืมเห็นไหมคะสวยไหมคะมองเห็นไหมคะถ้าเกิดเรามองตรงนี้นะคะมันเป็นเพชรที่เราใช้การดีไซน์นะคะแต่มองแล้วจะเหมือนเพชรหนึ่งกะรัตขึ้นไป
อื
อ่า
ม
โอเคอันนี้ก็เป็นหนึ่งเซตนะคะโอเคค่ะ
สวยเป็นหนึ่งเซตนะคะงั้นเดี๋ยวเอ่อนอกจากจะเป็นคอรูปหัวใจแบบนี้แล้วคุณเจี๊ยบ
อ่า
ก็จะมีอีกทรงหนึ่งนะคะที่ใกล้เคียงกันต้องบอกว่าใกล้เคียงกัน
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูไปถอดตรงนู้นก็ได้ลูก
เดี๋ยวหนูถอดตรงนู้นเลยค่ะ
เกิดเป็นอกแบบนี้นะคะกรรมการคิดว่าอยากจะมอบมงตัวนี้ให้ค่ะพี่หนูแม่ต้องลองจับดูนะคะสังเกตนะคะว่าเซตนี้ก็คือที่แตกต่างกับเซตแรกนะคะเซตแรกเนี่ยจะเป็นทรงกลม
ที่นี่คัดคน ทรงกลม
นะคะเซตแรกจะเป็นทรงกลมนะคะ จะเป็นทรงกลมแบบนี้
โพสไง
เห็นไหมคะอ่าจะเป็นทรงกลมซึ่งพอเป็นเสื้อที่เป็นคอตัดอย่างเงี้ยนะคะเกาะอกแต่เป็นคอตัดเนี่ยพี่เจี๊ยบเลยอยากแนะนำให้ใส่เป็นทรงหยดน้ำค่ะ
อ๋อ
เป็นทรงหยดน้ำแบบนี้เพื่อที่ว่า จะได้ดูคอเนี่ยระหงขึ้นไม่ตัน
อ๋อไม่ตัน
ใช่ค่ะไม่ตันอ่าค่ะ
นึกออกแล้วนึกออกแล้วเพราะว่ามันแบบแบน
แล้วก็จะมีต่างหูครบเซตเลยนะคะเซตนี้ก็หมื่นกว่าบาทค่ะหมื่นกว่าบาทแค่นั้นเองหมื่นกว่าบาท
อืม จริงอ่ะ
ค่ะค่าเช่าหมื่นกว่าบาทค่ะเออ
คุณเจี๊ยบขาขออนุญาตถาม
ค่ะ
ทั้งเซตเนี้ยมูลค่าเท่าไหร่ถามมูลค่านิดนึงเพราะว่ามาให้เช่าในราคาแบบนี้
ก็คือถ้าเกิดเซตนี้นะคะก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่แสนกว่าบาทค่ะพี่แหม่มค่ะ แต่ถ้าเกิดถามว่าทำไมเจ๊ถึงออกเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะคือเขาเรียกว่าซื้อเพชรไปอย่างตัวเจ๊เองเนี่ยคือเป็นคนชอบซื้อเพชรแต่บางครั้งน่ะในชีวิตเนี่ยหนึ่งปีไม่ได้ใส่เลยสองปีหยิบมาใส่ครั้งเดียว
ค่ะ อืม อืม โอ
ซึ่งตรงนี้จริงๆพอมีบริการเช่าแบบนี้เจ๊ก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคอะเออเราอาจ่ายหมื่นกว่าบาทเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องมีภาระ
้ อืม อ
เออใช่ไหมืคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะออกงานหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่อยากใส่เครื่องประดับซ้ำ
ม เออ
ใช่ไหมคะ
เราก็ต้องมีแบบประกันมีอะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะโอเค
โอเค สวยงามมากนะคะนี่ก็เป็นเซตที่สองนะคะที่มาให้ทริคในการที่เราจะเอ่อเลือกเครื่องเพชรให้เหมาะกับชุดเจ้าสาวนะคะ
ใช่ สวยไหมคะ เนี่ยค่ะพอใส่พอใส่เพชรขึ้นมาเจ้าสาวเราจะดูมีออร่าขึ้นมาทันทีเลยอืม เชิญนางแบบเลยค่ะ ประจำจุดค่ะ
เชิญค่ะ อันนี้เป็นรูปทรงเจ้าสาวคอวีคุณเจี๊ยบ
อันนี้เจ้าสาวคอวีนะคะ
คอวีค่ะ
ค่ะ วี นะคะ นี่นะคะถ้าเกิดเป็นคอวี
เลิศ
พี่จะแนะนำเป็นตัวนี้
อ่า
เป็นตัวนี้ออกแหลมๆหน่อย เป็นทรงเห็นไหมคะ เชฟมันจะเป็น วี วี หน่อย นะคะ เป็น วี วี หน่อย
อืม
นี่นะคะ เป็น วี วี หน่อย
สวยสวยคุณเจี๊ยบ
อ่านะคะ
ปีนะคุณเจี๊ยบ
พี่ไม่รู้ว่ากล้องชัดหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดกล้องไม่ชัดยังไงนะคะ มาดูที่ร้านเราได้นะคะ เนี่ยค่ะ พอใส่เป็นต่างหูแล้วอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็นี่ค่ะ เส้นละหมื่นกว่าบาทค่ะพี่แหม่ม คุณไม่ต้องไปซื้อสามสี่แสน
จับ
คุณจ่ายหมื่นกว่าบาทแล้วคุณเอาไปเลยแล้วที่สำคัญพี่เจี๊ยบไม่ได้ติดป้ายนะคะ
จับต้องได้จับต้องได้
ว่าเช่ามา
เออเออเออ
เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าเกิดพี่นะคะสมมุติว่า
เข้าใจเข้าใจ
พี่มีร้านไหนที่เขาเปิดร้านเช่าเพชรแล้วพี่ชอบ พี่เจี๊ยบก็ไปค่ะ เออ
คุณเจี๊ยบอย่างนี้คุณเจี๊ยบให้ให้ให้กี่วัน
นี่เส้นเป็นเส้นนี้ก็สวย เป็นเส้นนี้ก็สวย ห้าวันค่ะพี่หนูแหม่ม ย้ำโปรโมชั่นห้าวันค่ะ
ห้าวัน ห้าวัน
เป็นทีวีไดเรกเลยนะคะพี่หนูแหม่ม
เริ่มได้เลยใช่ไหม
ค่ะ
ขอใบจองค่ะขอใบจอง
ห้าวัน นี่พี่อย่างถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์แบบว่าหวานๆหน่อย พี่ก็จะแนะนำนะคะ คอวีเป็นแบบนี้
คอวี ได้สองทรงเลยเหรอคุณเจี๊ยบ
อืม ได้สองทรงเลยค่ะพี่หนูแหม่ม ชีวิตคนเราต้องสนุกสนานกับการแต่งตัวนะคะ พี่หนูแหม่มคะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่คนเราชอบ
ยิ่งเป็นวันงานแต่งงานของเรานะคะ พี่เราต้องจัดเต็มให้คุ้มค่าคุ้มราคากับชีวิตหนึ่งเกิดมาเราได้คู่ครองนะคะ พี่หนูแหม่ม
คนเราคนเราชอบเลือกคุณเจี๊ยบไม่มีอะไรหรอก
เออ
ชอบเลือกขอเลือกนิดนึง
อ่า อ่า นี่สวยไหมคะ นี่ก็จะหวาน อันนี้น้องออยก็จะดูหวานขึ้นนะคะ
อ่ะ ก็สวยนะคุณเจี๊ยบ
แล้วก็จะมีต่างหู แล้วของพี่เจี๊ยบเนี่ยนะคะ สมมติว่าหนูอาจจะมีคุณแม่อาจจะมีต่างหูที่อยากให้หนูใส่ในวันแต่งงานแล้วยังไม่มีสร้อย
อืม
ก็เช่าแต่สร้อยได้หรือจะเช่าแยกได้ค่ะ
อ๋อแยกได้เลย
เราไม่บังคับ เพราะว่าเราเป็นบริษัทที่แบบว่า enjoy ในการขายค่ะ พี่แหม่ม เราไม่บังคับลูกค้าค่ะ
เลิศ
สวยมากน้องออย
เลิศ
หักเงินเดือนซื้อไหมเอ่ย อันนี้ อันนี้แค่สี่แสนห้าเองอืมอ่าเชิญค่ะน้องออย
<laughs> โอ้โห คุ้มมากค่ะ <laughs> ถัดไปคุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบ standby ตรงนี้เลยเดี๋ยวจะเชิญนางแบบ
ค่ะ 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 อันนี้เขาเรียกว่าคอปาด
คอปาดคอปาด
คอปาดแต่ว่าไอ้ที่ย้วยๆนี่เรียกว่าปาดไหล่นะคะแต่มันจะไม่ใช่ปาดไหล่จริงๆ
ใช่ใช่
เพราะถ้าเกิดปาดไหล่จริงๆจะไม่มีตรงนี้ แต่อันนี้คือคอปาด
อืม
ทีนี้คอปาดใส่อะไรดี
คอปาด คือคือต้องสร้อยไหม
อุ๊ย สร้อยไหมใช่ไหม ไม่เออสร้อยด้วยก็ได้ แต่จริงๆแล้วอะไม่จำเป็นต้องเป็นสร้อยก็ได้ค่ะพี่หนูแหม่ม ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้หนูว่าเป็นต่างหูสักคู่มีไหมพี่หนูแหม่ม
เป็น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 ต่างหู
เป็นทรง princess
เพชรเม็ดใหญ่อ่ะคุณเจี๊ยบ
เอออันนี้มันเป็นเราใช้เทคนิคในการต่อเพชรนะคะพี่ แต่จะไม่เห็นรอยต่อเลยเวลาพี่มองพี่จะมองเป็น
อ๋อ
princess cut นะคะพี่
อุยตายแล้วมองไกลๆดูเป็นกะหลัดเลยนะ
หนึ่งกะรัต ใช่ค่ะเพราะว่าอย่าลืมว่าเทคนิคของเราคือใช้เพชร
อืม
เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเวลาที่ใส่ไปแล้วเนี่ยเพชรมันจะดูเป็นเนื้อเดียวกัน
ค่ะ
มันจะดูไม่แบ่งส่วนกันค่ะพี่
อื ม
อ่าหนูเอียงเอียงคอดีๆลูก อ่าให้ท่านผู้ชมเห็น
เพราะเมื่อกี้กำลังจะทักเลยว่าแบบเพชรแบบดูเป็นแบบหนึ่งกะลัดสอ่งกะลัดเลยนะคุณเจี๊ยบ
ใช ใช่ ใช่ แล้วกล้องลองดูนะคะ ชุดตรงนี้กล้อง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 อันนี้ช่วยซูมมา ชุดตรงนี้ค่ะเขาไม่จำเป็นต้องใส่สร้อยแล้วเขาเปลืองเงิน ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ค่ะพี่แหม่ม
อ๋อสวยนะ
พี่แหม่มคะเจ็ดพันยังไม่แน่ใจละเจ็ดพันก็เช่าได้แล้ว
ฮะ
คุณใส่เพชรจริงไปเลยค่ะ สังเกตไหมคะ มันจะมีความแบบว่าหนูสั่นหน้าสิลูกสั่นหน้าสั่นหน้าสั่นหน้า เพชรจะได้อ้าเห็นไหมคะแวบทันทีเลยค่ะ
สวยสวยสวย
ค่ะแวบทันทีเลยเออสวยไหมคะสวยนะแล้วก็หน้า
สวย สวยสวย
หน้าของเจ้าสาวของเราก็จะดูหวานขึ้นค่ะใช่ค่ะ
หวานนะคะ สวยมากนะคะโอ้ยไปละสี่เซตแล้วคุณเจี๊ยบ
อืม วิพี่แหม่มคะนางแบบเราแต่งหน้าสวยนะ
สวยนะ
โดยใครคะเนี่ย
วันนี้นะคะหน้าผมนะคะของดิฉันแล้วก็คุณเจี๊ยบนะคะ แล้วก็นางแบบนะคะ
เหล่าเด็กๆของเรา
บายคุณ
วันนี้เป็นอาจารย์รอดีแต่งหน้าให้เรานะคะ
อาจารย์ รอดี
by Deep Love นะคะรวมทั้งทำผมสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะค่ะ
ใช่ ว้าว
ค่ะค่ะโปรดิวเซอร์บอกเราว่าเวลาจะหมดอีกแล้วทำไมให้เวลาเราน้อยจังเลยเวลาอยู่กับท่านผู้ชมอารมณ์เสียเดี๋ยวเชิญคนต่อไปเลยขอบคุณนะคะ
เออ มา
อุ้ยตายแล้วค่ะแม่นางสวัสดีค่ะท่านหญิง
ค่ะ
อันนี้ชุดที่ห้าเหรอคะ
<laughs> อีกรอบ ชุดที่ห้าแล้วค่ะ
ชุดที่ห้านี่คือท่านหญิงนะคะค่ะท่านหญิง
มินิมอลมากค่ะ ชุดนี้มินิมอล
ค่ะ เชื่อไหมว่าคำว่าแฟชั่นเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูตั้งแต่ชุดที่หนึ่งถึงชุดที่ห้านะคะไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือไม่ว่าจะเป็นชุดเจ้าสาวจะทำให้บุคลิกของเราเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าดีไซน์หรือแฟชั่นเนี่ยมีความสนุกสนานในตัวเรามากถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนบุคลิกเห็นไหมคะอันนี้เป็นมาเป็นหม่อมเจ้าราชนิกูลนามสกุลณอยุธยาขึ้นมาทันทีเลยเมื่อเธอใส่ผ้าแบบว่าสไตล์เรียบโก้หรูหราขนาดนี้
มินิมอล ก็ดูเรียบหรูนะคุณเจี๊ยบ เรียบเรียบเรียบโก้
ถ้าเกิดเป็นชุดแบบนี้เรียบโก้หรูหราขนาดนี้นะคะ
คุณเจี๊ยบ
เราต้องให้เธอใส่เป็นคอทวีใช่ไหมคะพี่แหม่ม
ใช่ใช่ใช่
คอวีหน่อยๆแต่ปาดนิดๆนะคะพี่แหม่ม
อันนี้เขาเรียกว่าปาดไหล่ไหมคุณเจี๊ยบ
ปาดไหล่คอวีค่ะพี่แหม่ม
ปาดไหล่คอวีนะ
ใช่ค่ะปาดไหล่คอวีแขนยาวค่ะเพชรมีอานุภาพมากค่ะ
อืม ให้พลังมากเลยอ่ะ
เห็นไหมคะให้พลังมากค่ะ
อ๋อ ถ้าเป็นคอปาดใส่ทรงนี้จะสวยใช่เลยนะ
นี่ค่ะมันจะวับแล้วมันจะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเวลาเห็นแล้วมันจะเห็นเราจะรู้เลยว่าเราใส่สร้อยที่เป็นสร้อยเพชรนะคะอันนี้ก็จะเป็นราชนิกูลเลยนะคะ
อยู่อยู่อยู่ข้างนู้นค่ะ
เอ๊ะหรือว่าเป็นชุดที่เตรียมเข้าเข้าหอเลยคะเป็นชุดนอน
ไม่ใช่ค่ะชุดเขาหอชุดเขาโบสถ์
ขบวนโอเคเออ
ตามพิธีค่ะคุณเจี๊ยบ
เห็นไหมพอเป็นชุดเรียบๆแบบนี้นะคะแต่พอเราใส่เพชรแท้เข้าไปแล้วอานุภาพขึ้นมาเลยทันทีค่ะ
มีพลังนะคะ
ความหรูหรามีพลังขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
สวยสวยมากเลยคุณเจี๊ยบ
จากที่หนูเคยจะได้สินสอดสักสิบห้าล้านหนูจะได้เป็นยี่สิบล้านขึ้นมาทันทีเลยค่ะทวีคูณค่ะ
ทวีคูณ
สวยจริงแต่เฮ้ยแต่แต่เนี่ยเราพูดเล่นกันเยอะนะเดี๋ยวเพชรเราจะกลายเป็นของเล่นแต่สวยจริง
ไม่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 เออใช่สวยสวยจริงสวยจริง
สวยจริงนะพี่แหม่มสวยจริงสวยถ้าเกิดเซตนี้นะคะออกแบบแบบนี้ค่ะ ข้างๆแล้วเดี๋ยวพอเราสองตั้งใจอย่างนี้นะคะอ่าอันนี้แค่แบบเวลาออกแบบข้างๆค่ะ
ตายแล้ว
อย่างนี้ค่ะพี่แหม่ม
ชอบค่ะ ชอบทำงานกับคนรวยค่ะ ชอบค่ะดิฉันชอบแบบมีหุ้นส่วนแบบรวยค่ะชอบค่ะ
เออค่ะอ่าโอเคค่ะน้องออยขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะหม่อมขอบคุณค่ะถึงเซตสุดท้ายของเราแล้ว
โอเค ขอบคุณค่ะ เซตสุดท้ายแล้วเซตสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็อาจจะแบบเป็นเป็นเซตที่ดูเปรี้ยวนิดนึงอ่ะเชิญนางแบบเลยจ้า
ใช่ค่ะ ว้าวเซ็กซี่ขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยพี่แหม่มว่าหนูเป็นคนชอบศิลปะแบบนี้แหละเมื่อกี้น้องเข้ามาหวานเลยนะช่างซูมชุดหน่อยนะคะ
สวยนะ ใช่
พี่อยากให้เห็นถึงคำว่าดีไซน์อยากให้เห็นถึงคำว่าแฟชั่น
แฟชั่น
คือเปลี่ยนลุคของคนเราได้อะค่ะจากเมื่อกี้น้องน้องคนนี้ดูหวานน้องแพรดูหวานมากแต่วันนี้เธอกลายเป็นสาวเซ็กซี่ขึ้นมาในชุดนี้ทันที
อืม สวยนะ
เพียงแค่ว่าเป็นผู้หญิงที่มีปก tiara เล็กๆแบบว่าอย่างเงี้ยค่ะเธอก็กลายเป็นผู้หญิงที่ดูเซ็กซี่ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เล็ก เหมาะกับเซตไหนคุณเจี๊ยบ
เหมาะกับเซตไหนล่ะคะนี่นะคะจะเป็นข้อมืออย่างนี้นะคะข้อมือของเรา
อุ้ยเป็นเก๋มากเลยอ่ะคุณเจี๊ยบ
ใช่ค่ะเหมือนที่คุณไอซ์ใส่นะคะในถ่าย magazine นะคะ
อ่ะ
ก็ที่จะเล่มออกเล่มแพรว magazine นี้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า
คือด้วยความที่ว่ามีมี tailor หน่อยๆแล้วคุณเจี๊ยบทีเนี้ยพี่แบบว่านะน้องน่าจะจบแค่แบบถ้าท่อนบนเนี่ย ต้มหูสักเซตหนึ่ง
อืม
ต้มหูสักเซตหนึ่ง
เพราะข้างล่างเรามีข้อมือแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะความคิดเห็นของพี่แหม่มไหนคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่แบบว่า
ศิลปะไม่มีอะไรถูกอะไรผิดค่ะอ่ะได้ค่ะได้ได้ได้
ลองลองได้ไหมลองลองลอง อันนี้ลองเลือกดูนะเพราะว่าก็ไม่เป็นแต่ว่าคุณเจี๊ยบนี่เป็นกูรูละอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ฝีมือ
บางครั้งนะคะ
พอได้ไหม
บางครั้งเห็นไหมคะอ่ะกล้องค่อยๆซูมนะคะจากต่างหูลงมาพอใส่ต่างหูขึ้นไปหน้าหน้าน้องน้องแพรจะหวานขึ้นสร้อยไม่จำเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมันเป็นทรงปก tiara แบบว่าโกโก้เป็นแบบว่าชุดโกโก้นะคะแต่เรามีแขนช่วย
อืม
แขนช่วยเห็นไหมืคะอ่า
อ ม
อ่าเห็นไหม
อืม
เห็นไหม
เออเนาะ
สุดยอดเพชร
เล็กๆก็ได้นะคุณเจี๊ยบ
นี่ อ่ะพี่จะพูดตรงๆนะคะวันนี้พี่เจี๊ยบมาด้วยเซตเล็ก
เส้นเล็ก
พี่เจี๊ยบจะบอกว่าเซตเล็กก็สวยได้
อืม
เออค่าเช่า หลักหมื่นถ้าเกิดตกเป็นชิ้นต่างหูก็หลักพันถ้าเกิดเป็นชุดก็แค่หลักหมื่น
อืม
ทำไมของเราจะเป็น luxury ที่เอื้อมถึงไม่ได้แล้วน้ำนะคะ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อย ขอ confirm
โอ้โหสุดยอดเลย
ดูของจริงได้ค่ะ
ปรบมือสิคะรออะไร นะคะก็เรียกได้ว่านะคะต้องขอบคุณคุณเจี๊ยบมากเลยที่มาให้ความรู้ของเราในวันนี้นะคะก็ยังไงเดี๋ยวน้องกระเถิบมาปิดรายการด้วยกันทางนี้ดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
ค่ะน้อง
เอาปิดแล้วเหรอคะรายการปิดแล้วเหรอคะ
พอเถอะค่ะคุณเจี๊ยบค่ะก็เดี๋ยวเราจะมี อี พี หน้า
ทางนี้เลยมาลุกมาปิดรายการกับคุณแม่
มาปิดมาปิดรายการกับคุณแม่
จ้ะเพราะหนูเป็นหนูหนูใส่ชุดเจนนี่นะคะเนี่ยปิดรายการกับคุณแม่อ่า
โอเคนะคะก็วันนี้นะคะรายการ Deep Talk ก็มาให้เก็บความรู้นะคะแล้วก็ในเรื่องเพชรเป็นโปรเจกต์ใหม่ของ Deep Love นะคะที่เข้ามานะคะช่วยให้กับเจ้าสาวนะคะได้แบบสวยสะพรึงในวันงานนะคะยังไงก็อย่าลืมกด
ค่ะ ค่ะ
Subscribe นะคะหรือว่ากดกระดิ่ง
ลิงริงนะคะ
เพื่อติดตามนะคะรายการ Deep Talk by Deep Love ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลหรืออยากจะรู้เรื่องราวอะไรไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพชรเรื่องชุดหรือเกี่ยวกับเรื่องแพ็กเกจแต่งงานนะคะสามารถ inbox มาทางข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ ได้เลยค่ะคุณเจี๊ยบ
ค่ะ แล้วเราก็จะทำรายการที่เหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนกันช่วยกันคิดนะคะช่วยกันหาสิ่งที่ดีๆแล้วก็มาคอยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะเผื่อว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของไอเดียและเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจแล้วก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้มีประโยชน์นะคะแล้วก็ขอฝากไว้ใน
ได้เลยนะโอเค
อี พี สี่ ด้วยนะคะที่จะมีต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ